มื้อนี้คนหลายหลาย คนหลาย นี่ไปเขียงเนื้อ คนหลาย มีแต่พุ่มพวงได้เพื่อนๆ มีแต่พุ่มพวง เจ๊จ๋าก็มาซื้อของในนี้ อันนี้เป็นผัก นี่เป็นผัก นี่ พุ่มพวง พุ่มพวงก็สิมารับซื้อของ อันนี้เป็นตลาดส่งได้เพื่อนๆ อันนี้เป็นตลาดส่ง ตรงมุมน่ะเป็นป่าเพื่อนๆนี่ เป็นป่าเป็นกบ ยายจ๋าก็เคยเอา เป็นป่าเป็นกบนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้นะคะ จะเป็นปลาเป็นกบ เนี่ย เป็นปลาเป็นกบเป็นผักเพื่อนๆอันเดียวนี่ เป็นพวงมาลัยเป็นของสดของแห้ง เป็นประเภทของหมักของดอง อันนี้เป็นปลา ปลาอนาทุกชนิดนะเพื่อนๆ ปลาหมักปลาดอง นี่ รถพุ่มพวงเพื่อนก็สิจอดเรียงรายเรียงรายกันนี่นี่นี่ อย่างอันนี้ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนี่ แบบนี้ นี่ เพิ่นก็ เพิ่นก็เอาแบบนี้เพื่อนๆฮะเดนี่ เพิ่นก็เอาแบบนี้ฮะเดนี่ เพิ่นก็มารับ น่าจะมาไกลอยู่ได้นี่ยายจ๋าว่า แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายจ๋าเฮ็ดเวียกแล้วอะไรได้ แต่ก็ นี่เดี๋ยวนี่เพิ่งทุกคนหมักกะทัน แล้วก็ขนมเรียงรายเต็มเต็มนี่ แบบแบบหลายเลยอ้าเฮ็ดแบบงามเลย มื้อนี้เจ้าเฮ็ดอยู่ทางใดโพเฮ็ดนี่โพซื้อมาฟังทางใดมื้อนี้ฮะ ต้นพุ่นบ่บ่ป้านี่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 หมักกะทันถุงละสามบาทได้เพื่อนๆอันนี้แบบนี้ถุงละสามบาทแล้วก็กับข้าวนี่เป็นกับข้าวเจ้าน่ะจะจะสิซื้อประจำกับข้าวอันนี้เป็นพวกแซนด์วิชอิหยังแซ่บอยู่ได้เพื่อนๆแซ่บแซ่บนี่ นี่ นี่ หลายเพิ่นก็มีทั้งของสดพวกเนื้อสุดนี่เพื่อนๆนี่แบบนี้ เป็นเนื้อสุดนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเพื่อนก็นี่เป็นประเภทไก่ มีทุกอย่างเครื่องในอันนี้นี่เพื่อนๆปลาทูงามๆเด้เพื่อนๆนี่ปลาทูก็งาม อันนี้เห็ดนี่ผักนี่หลาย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 ผัก เบิ่งนี่เพิ่นไปส่งพวกเนื้อนี่เพิ่นก็ย่างไปส่ง นี่รถพุ่มพวงเพื่อนๆเต็มเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งพวกเต็มหมดละหมดแล้วค่ะไข่ไข่ไข่ บ่บ่ค่อยมีของเลย อ่ะมีกิน อันนี้ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นปลาส้มใช่
น้ำปลาทูหอมค่ะ
ปลาทูหอมปลาทูหอมห่อข้าวเพิ่นแบบฮ้อนๆเลยไข่หลายด้วยนะ เจ๊จ๋ามากินประจำ มีฮอดข้าวจี่ โอ้ยอายออกทั่วๆเลย ขายดีมากๆ
ยี่สิบบาทครับ
เบิ่งคน <laughs> ขายดีค่ะ แจ่ว กินแจ่ว ปลาทูปลาทู หลายหลายโอ้แม่เราเดี๋ยวผม หลายผัก หลายหลาย มื้ออื่น มื้ออื่นวันพ่อ ดอกไม้ก็จะหลายเป็นพิเศษค่ะ ค่ะ <laughs> มื้ออื่นวันพ่อดอกไม้ก็สิหลายเป็นพิเศษเพื่อนๆหั่นเด้นี่นี่พุ่มพวงหรือว่าของเพิ่นหลายหลายเพื่อนๆน่ะ หลายหลาย หลายอีหลี เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ตรงนี้ รถพุ่มพวงเพิ่นนี่ นี่ หลายๆพื้นที่ นี่ นี่ มาแต่ไสป๋า
ได้ก็
มาแต่ไสบ้านบ้าน
น้องเมฆ
น้องเมฆนี่บ่ เออ นี่เพิ่นก็มาเอาฮอดพี่เพราะว่าอยู่นี่มันราคาดีกว่าเนาะ ราคาดีกว่า นี่กำไรก็สิได้หลายอันนี้ปลาส้ม สามตัวร้อยมันบ่ปลา
เอ้ยปลาบ่
เออปลาส้มค่ะ หลับ
ที่โต
สี่ตัววะโอ้งามกำลังงาม โอ้ได้สุอย่างเลยสากกระเบือยันเรือรบได้หัวกระปูกบกบอันนี้เพิ่นส่งจังใด
กบน่ะสามถุงร้อย
สามถุงร้อยบอกงามอยู่ได้เนาะ โอ้งามงามว่าสิเอาเมื่ออยู่ได้กบ เออยังบ่เคยเอากบเมื่อจะเทื่อเอาแต่ป่า เอองามเนาะ เออบ่ใช่อยู่ ขอบคุณนะคะถือโอกาสพร้อมนี่ รถพุ่มพวงก็มาหลายที่อยู่เลยมื้ออื่นวันพ่อวันพ่อคนก็มาตลาดหลายอยู่เนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่เงียบเมื่อวานอยากเงียบอยู่เลยเนาะ มื้อนี้บ่เงียบปานใดเดี๋ยวจะมาหาเลาะก่อนเลย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ มาหาเลาะก่อนได้เพื่อนๆ ถือโอกาส นี่ดอกไม้ก็แบบหลายเลยนะคะเพื่อนๆข้างในแห้งๆหลายแต่ยายจ๋าบ่ได้ขึ้นเด้อมื้อนี้ค่ะไว้โอกาสหน้านะคะ อืม อันนี้ โอ้โหคือคือคือเพิ่นแบบแบบหลายเลยเพื่อนๆนี่